เอกสารฉบับนี้เนี่ย ในขณะ นั้นเนี่ยทางคุณจตุพร ก็ได้มีการนำออกมาเปิดเผย ก็จะใช้เอกสารนี้โจมตีท่าทีของรัฐบาลกับกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็ต่อมาเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศก็มีการไปดำเนินคดีกับคุณจตุพรว่าเอาความลับของราชการที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาเปิดเผย พอผมเห็นการพูดของฮุนเซนแล้วผมก็ลำดับเหตุการณ์ไปตรวจสอบในสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า สิ่งที่เขาพูดเนี่ยในส่วนที่เกี่ยวกับผม มันเป็นความจริง นะครับ แล้วก็สันนิษฐานว่าเอกสารที่เขาพูดถึงเนี่ย คือฉบับนั้นส่วนจะได้มาจากคุณทักษิณหรือไม่อย่างไร อันนี้เราก็จะไม่ทราบข้อเท็จจริงตรงนั้น
เว้นแต่เราจะเชื่อฮุนเซนที่บอกว่าทักษิณเป็นคนเอาความลับราชการมาให้
ก็ที่เขาเล่ามามันก็เป็นความจริง นะฮะก็จะแปลกอยู่ว่าทำไมอยู่ดีๆจะต้องเอาเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็โยงไปบอกว่าเป็นเรื่องที่คุณทักษิณเอามาให้ แล้วจะบอกว่าตรงนั้นเฉพาะตรงนั้นเป็นเรื่องที่พูดไม่จริงก็จะ ไม่รู้นะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่